ตอง1-1กูเปล่า
หนึ่งหนึ่งตัวอะไรพอ
ฟอเรนฟอเรน ดูไว้เป็นบุญตาฟอเรนติโน โอ้ยออกมาเดะลูกเวน
ไม่นะ
เล่นตัวอะไรก็ได้ห้ามเล่น carry อ่ะมา เข้ามาระหว่างรอดอย
ตัวอะไรพอ
ตัวอะไรก็แล้วแต่มึงเลย กดเลยนะเดี๋ยว5 วิ10 วิกดเลย ห้ามเล่น carry อ่ะแค่นั้นอ่ะ เล่นอะไรดีวะ เล่นอะไรดีนะ
Stop looking.
มันต้องเอา skill อะไรไปดีวะ
I'll rip you to pieces.
กำลังเห่อ เอาตัวอะไรวะโอ้โหไอ้เหี้ยฟลอเรนติโน
ยินดีต้อนรับสู่
โอ้
ROV
โหไอ้สัตว์ เฮ้ยกูน่าเอาฟอเรนมาด้วยวะกูว่าเล่นไม่เป็นเอาจริงๆ ทำไมขอบคุณมังกี้แม็กด้วยขอบคุณน้อง MEOT ด้วยครับ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เฮ้ยกดผิด
This lucky bag is for Ari. Whatever.
เดินติดติด ให้มันได้อย่างนี้ดีครับ
โทรศัพท์มึงตกน้ำหรือเปล่าวันนั้นอะ
ไม่นะไม่ได้ตกน้ำมันก็ ไม่ได้ตกน้ำแต่น้ำมัน เข้า
Tear you apart!
น้ำมันเข้าเฉยๆผมว่าน่าจะต้องเปลี่ยนฟิล์มอ่ะ
When is this fight gonna end?
ถึงจะหาย
รองเท้าอะไรดีวะ
I'm bored to death. Dragon Slash! I promise you, I'll find you, Mother. Get wrecked!
มึงเก็บเลือดเหรอใช่ป่ะเลือดเด้งป่ะเมื่อกี้
ใช่แต่มันนิดเดียวไม่รู้ว่าผม โดนเลือดหรือพอโดนเลือดเมื่อกี้
น่าจะโดนนะเลือดเด้งขึ้นมาแต่ตอนเนี้ย
อ่าใช่ผมไม่น่าจะโดนแน่ๆเลย
เรียบร้อย
Stay on the ground, you piece of trash.
ผมไม่น่าจะโดนเลือด
โดนไอสัตว์มันเด้งขึ้นตั้งเยอะไอต่องเก็บเลือดป่ะเมื่อกี้ทุกคน
ผมเก็บเลือดไม่ทัน
แล้วใครเก็บ
เอาพ่อไม่ใช่เหรอ
กูเก็บเฮียอะไรเลือดมึงเด้งขึ้นมาตั้งเยอะเมื่อกี้ใครเลือดเด้ง
ผมไม่เห็นผมเลือดขึ้นเลย
ทุกคนเมื่อกี้เป็นไง
Only weaklings need help.
หมายถึงต่องมันเลือดเด้งปะหรือ ใช่ไหม เก็บได้นะไม่ได้บอกอะไรถามเฉย
I'll tear you apart!
กูชนะมึงเดี๋ยวกูไปท้ากิจงายก่อน กิจ1-1อ้อยอะพี่เปล่า โยกแบบภูทร อะไรของมึงวะไหนลำดิ เอาหนีเปล่าหนีเปล่า
ต้องหนี ตายไป
ขอตึงๆดิโอ้โห เฮ้ยขอบคุณน้องแอนด้วยครับ3-5 ดาวนวพลด้วยนะครับ พอเล่นเก็บใช่ไหมเมื่อกี้
I'll tear you apart!
เดี๋ยวกูฟอร์เรนมึงด้วย ต่องไม่ตึงเลยว่ะทุกคนอ่อนมากเลยครับ
<laughs>
โอ้โหชีวิต ผมรู้มันอ่อนแหละผมเลย ชวนมัน1-1เนี่ยแหละครับ ของข้าพ่อหน่อยดิลูกพ่ออยากตายวะ ทำไมลูกถึงไม่ตึงเลยไอ้ลูกทรพี
ดูเลือดผม ดูเลือดผม
อะไรวะ อะไรวะ ลำคนพิการมาผมจะเล่นฟอร์เรนไงมาเจอรอดอยเซอร์จบดอยเซอร์จบยังวะ มาต่องมาฟอร์เรนอะกูมา มันสั้นไปวะอยากเห็นแอดเล่นกับกายหงิดเดี๋ยวไว้แบบ คิดคอนเทนต์ก่อนอยากเล่นเหมือนกันอยากเล่นกับกายหงิดมากๆเหมือนกันยังไม่เคยเล่นเลยมาต่องเอาเลย
ตัวอะไรพ่อ
ฟอร์เรนฟอร์เรน
คุณช่างสดใสดังฤดูร้อน
ได้ละ
ขอตึงๆดูให้เป็นบุญตาฟอเรนติโน
<laughs>
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ต้านสถานะ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3วินาที
คนอื่นแต่ไม่ต้าน หรือเปล่าวะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ออกมาเด ออกมาเดลูกเวน
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
อ้าว <laughs> ใช่เดี๋ยวโป้ไม่ใช่ไปแอบรับมา
กูยังหาดอกกูไม่เจอเลย
ดอกมันสีเหมือนกัน ไม่แน่ใจ
อะไรวะเลือดไม่ลดเลยวะ เหี้ยแพ้แม่งแน่เลยวะ โอ้เหี้ยตัวอะไรกันไหมรู้
อู้เน็ตปิงมากโอ้โหเกินเป็นอย่างว่ามันนี่ อหย่างกับบ่เป็นใจพอยางเลยทั้งเน็ตทั้งเอียง
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
โอ้ย
โอ้โห
อ้าวอ้าว อ้าว
จัดเลย โอ้โหมืดมืด จัดเลย
ว้าว
ใช่
มาเริ่มเต้นรำกัน
ปกติผมจะอันนี้กว่านี้นะแต่แบบโทรศัพท์มันแบบ เป็นอะไรเป็นอะไร เอ้า เป็นรับเป็นรับกลับอีก
มาเริ่มเต้นรำกัน
หา
กูนึกว่าเลือดเป็นกูนึกว่าดอกไม้เป็นฮิวไอสัตว์ไปเก็บเฉยเลย
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
มา
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
น่าจะคนละสีอยู่นะ
ความสัมพันธ์ที่มันวุ่นวาย
ไม่นะ ตายวะเนี่ยผม
ลาก่อน
นิ่มว่ะ ทำไมมึงนิ่มอย่างงี้วะ
มันนิ่ม
จริงๆ
<laughs>
มึงนี่แบบเหมือนแบบพระบิดาจริงๆแต่ไม่ใช่พระบิดานะ เออ อะไรครับเนี่ย
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
โอ้เกิน ตายนะพ่อรอบนี้ หาดอกตัวเองยังไม่เจอเลย
You have defeated an enemy.
โอ้
เฮ้ย
เออ
มาเริ่มเต้นรำกัน ก้าวชิดยกจ้วงแทง
Your team has destroyed a tower.
ทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
พี่วีพี่ดอยน่าจะจบแล้วอยู่ข้างล่าง
โอเคโอเค จะจบแล้วเหมือนกัน ยกหลบหนึ่งที
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
จบแล้วจบแล้ว ลืมกดของลม
มาเริ่มเต้นรำกัน
ตายปะเนี่ย ตายปะเนี่ย ตายปะเนี่ย
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
จะเผด็จศึกละมามึงมานี่มึงมานี่ ไม่ต้องโยนเอาจริงเลยสัตว์มา รู้จักกูวะรู้จักกูวะฮะรู้จักกูวะรู้จักกูวะจบนะไอ้สัตว์ แล้วต่องมึง
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
โอ้
กูอยากเจอกิจงายว่ะเอาจริงๆเนี่ยฟลอเรนติโน่น่ะกิจงายเจอกู จริงนะ กิจงายนี่ต้องร้องอ่ะจริงๆเฮ้ยมึงลำอะไรวะเนี่ยสุดยอดเลยว่ะ โอเคครับ ไอเอกไฮบริดเอ็กนี่อีกตัวนะแบบตัวแบบทำแอคไงทำแบบจ่อหงจ่อหูแอคแอคเสียงแหบๆทำเป็นเล่นฟอร์เลนกูไม่อยากจะเล่นถ้ากูเล่นนะแม่งไม่ได้เกิดหรอกนิ่มว่ะฟอร์เรนตัวนี้ลำหรือภาพกระตุกครับภาพกระตุกครับผม
คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม ROV คิดถึงวิสา
บอกเอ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 บอกเอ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 บอกเอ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 บอกเอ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  บอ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 